สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับตอนประโยค้า,วาไวจอนทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานละกรรมฐา,านแล้ว แล้วก็สมาทานสินแล้วก่อนจะฟังปฏิเวทาของท่านผู้เฒ่าก็อย่าลืมรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิพยายามคิดอยู่ว่าอะไรมันเป็นนิวรณิวรณ์ห้าแบราการรูปร่างหน้าตาว่าเป็นยังไงกำจัดมันไปเสียหมด ทรงจิตคิดไว้อยู่เสมอว,ว่านิพานกสะสัจิกิริยายะเอตังกาสาวังริตวาเ <c oughs> นืเ่องแปลเป็นใจความว่าขา้าพเจ้าขอทำผ้ากาสา,าวาพัดเพื่อแจ้งเสื่งพิพานธ์สำหรับอุบาสกอุบาสิากาทั้งหลายก็ตั้งใจว่าเราปฏิบัติเพื่อผนิพาน์พยายามทรงอธิบัติสี่ให้ครบถ้วน ถ้าทรงเจรณะสิบห้าให้ครบถ้วนอย่างนี้ไม่มีอะไรที่ใช้คัจะใช้คำว่าไม่สำเร็จถ้าอารมณ์คองท่านทรงอย่างอย่างอย่างนี้แล้วอะไรก็ได้ทุกอย่างเป็นขอไม่หนักแล้วกรรมาฐานส่วนใดที่ท่านลองอยู่ทำอยู่ก็ทำไปตามนั้น สำหรับปฏิบัติกาของท่านพูดเท่านี้ก็มันเล่าสูก่กันฟังถึงว่าท่านผู้หนึ่งปฏิบัติมาแล้วเท่านั้นท่านชอบใจตรงไหนเอาตรงนั้นไปใช้หรือไม่ชอบใจเลยชอบในระดับบรงดาด้วยคำสอนที่สอนมาแล้วตรงไหนก็ใช้ตรงนั้นให้เป็นไปตามอัธยาสัยของท่านวันนี้ท่านพาดว่าข้อว่าคาถา,าเรียกจิต คำว่าคาถาเรียกจิตไม่มนีไม่ใช่คาถาหนุ่มเรียกสาวสาวเรียกหนุ่มไม่ใช่อย่างนั้นเรียกจิขตขังนตนเองตามบันทึกของท่านนะแห่งบันทึกยอกค,คุณจะอ่านไปว่าอิติสัมมาส,สัมพุทธเจ้ะมะจิตตังแทงกล่าวว่าพระคุณท่านได้ปโรดปรดเมื่อเวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ท่าว่าพระคุณท่านกะหมายที่ว่าองค์สมเด็จตสัมมาสมัมพุทธเจ้าเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าท่านบอกว่าทุกเวลาทุกขณะจิตท่านทรงอยู่ในพิญญาภาะสมาบัติตลอดเวลาดัางนั้นการจะเอาจิตเข้าไปเห็นใครพบก,กับใครมันเป็นของไม่ยากเหมือนกับที่เรามีอาหารอยู่ในปากอยากเกืนกินอะไรไมันก็ได้ <c oughs> ไอพิญญาภระสมาบัตินะี่ไม่ใช่สตางอยู่ในกระเป๋าว่าถ้าเรามีสตังในกระเป๋าเราจะใช้ามาอไราก็ได้บางทีสตางในกระเป๋าเนี่ยเราไม่มีที่จะซื้อกินมันก็กินไม่ได้สำหรับท่านที่ทรงอยู่ในพิญญาภระสมาบัติเหมือนกับอาหารที่อยู่ในปากเคี่ยวไว้วเรียบร้อยแล้วจะกินมาอไราก็ได้ในง่ายกว่ากันอย่างนี้ ถ้าว่าเวลายี่สิบนาฬกาสามสิบนาทีของคืนวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกานี้พราะอะไรน้อท่านกินว่ายังไงอ่านไเคือออกถ้าบอกว่ากลางคืนที่แล้วมานี่หมายถึงว่าคืนวันที่ย3สิบสามเมื่อถึงเวลาเจริญพระกรรมฐานตอนกลางคืน จิตมันพล้านทำสมาธิไม่เคยทรงตัวแม้ก็นอนไม่หลับแม้ก็ได้ผลไม่แน่นอนแถมนอนไม่หลับทุมันทุบันดอกแดกดอกแตกดอกแดกมันใสไปใส่มาคุมอยู่เหมือนกันแต่มันคอยจะไหลซ้ายจะยไหลขวานี่มันต้องเกี่ยวกับร่างกายให้บอกว่ากลับมาวันนี้ได้พบอิฐีคือผู้หญิง เป็นนั้นว่าตอนกลางวันท่านผู้หญิงเขาสาวท่านก็ขึ้นไปมากขึ้นไปท่านไ่ขึ้นไปเปล่าท่านไปย่วไปเยา้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็ไปชวนศึกก็ดีเหมือนกัน,นวันนี้สมัยใจมันทำไมจะเกิดสู้ก็ม่นไปได้ก็ไม่รู้แต่ไม่ถึงก็สู้ไม่ได้ใจมันเริ่มรวนอันนี้ขอท่านทั้งหลายจะไม่ดีนะ ว่าการจเจริญพระกรรมฐา,านน่ะถ้าจิตยังไม่ถึงนี่สุดคือยังไม่ถึงอดาตผลเทียงใด <c oughs> อารมณ์สร้างของจิตยังมีอยู่แต่ว่าท่านผู้เท่าทานบอกว่ามันสร้างกว่าจริงแต่ว่าจิตยิ่กุศลเป็นสาคัญ <c oughs> แล้วทรงตัวมาก็อยู่มันพยายามใส่ออกท่านนั้นท่านนี้ เวลาที่จะเล่นกรรมฐานในคืนที่๑ีท่านยังได้มาโปรดเมตตาบอกท่านบอกว่าให้ทำให้แจ้งด้วยใช้ทุกขณะที่จิตกั้นหมายถึงว่าคาถาบทบางีนี้คาถาบทที่ว่าอิติสัมมาสัมพุทธัสสามัมาจิตตังถ้าเวลาใดที่จิตในเกิดการพุ่งสร้างขึ้นมา ให้ทิง้งคำภาวนาอย่างอื่นเสียหมดกำหนดจับอารมณ์ให้ใจเขาออกว่าคาถานี้ตามส,บ,สบ,บายกำลังเขาสมาธิจจรวมตัวได้รวดเร็วจำกันให้ดีก็แล้วกันนะผมขอว่าซ้ำอีกอันหนึ่งว่าอิติสัมมาสัมพุทธเมามหมะจิตัง แั่ก็ย่าย่องแล้วก็ฐานี้ไปเรียกผู้หญิงไม่ได้ผู้ชายคนนะั้นเขาไม่มามันเรียกจิตของเราท่านบอกว่าไอ้ที่จิตมันพ่านนี่ไม่ใช่พลานเพราะผู้หญิงเขามายัว่วมันพลานเพราะโลกทางกระเพาะมันกำเริบนี่ร่างกายถ้าว่ามันมีโรคเบียดเบียนประสาทมันก็ไม่ทรงตัวจิตมันก็การได้ โยยาสงสัยในตัวเองคิดว่าเป็นหลงไหลไปฝันในบรรดาสติทั้งหลายเหล่านั้นเธอมายั่วมาเย้าเป็นจริยาของมานได้คำว่ามารในที่นี้ทั้งกล่าวว่าจงอย่าคิดว่าพวกนั้นเขาเป็นมรนต่ความจริงพวกนั้นเขามาตามหน้าที่แต่ถ้า,ารมของเราไม่ดีจะคิดว่าจิตของเรานี่ยละเป็นมาน มันมีเส้นญาณหยาบรู้อะไรไม่ดีทำไมจมึงเป็นหลงไหลฝ่ฝันนี่ถ้าว่าอย่างนั้นถ้าว่าอย่างนี้แล้วก็ฟังของท่านไว้นะว่าผลจะเป็นยังไงจำมาให้ดีนั้นบอกว่าเวลา24นาฬกาโรคมันก็กำเริบม,มานั่งยันเวลาเท่าไหร่น20นาฬิกา30ลงมือ ยี่สิบสี่นาฬกาเจ้าโลกกระเพาะมันก็พังดันขึ้นมาจุกนมเสียดนี่อาจเกือบจะให้ใจไม่ออกตอนนี้เองก็อารมณ์จับฉนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าขันห้ามันเลวเลี้ยงมันแล้วทนุถนอมมันแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างก่อนอ่าทำก็กินอยู่กินยาป้องกันไว้แล้วแต่ไมนก็ไม่ทรงตัว เวลานี้อาการเสียดอาการจุกมันแน่งนมาั้ไม่อกเกืกบอบยังหายใจไม่ออกเพราะเลยตัดสินใจว่าตายใช่ได้ก็ดีเองพังไปเถอะเจ้าขันห้าที่มีความอกตตัญยูไม่รู้คนคนเราปรนเปลยเจ้าเท่าไรเจ้าไม่มีความรู้สึกเราจะทำความดีเจ้ามารบกวนก็ดีแล้วเชิญพังคือกฉันแยกกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่าขันห้ายอย่างเจ้าเราเกลียดจะยิ่งกว่าสุนัขน้อยอีกัะนั้นบอกว่าอารมณ์ใจท่านเป็นอย่างนั้นเกลียดมันจริงๆไม่ต้องการมันอีกตอนนี้ท่านดอกว่าพระกหมายถือว่าองค์สมสเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสด็จมาแล้วก็ทรงสั่งว่านี่คืนนี้น่ะใจมันแย่งกันนักนะ คำว่าใจมันแย่งกันก็ไมความไอการเจริญกรรมฐานน่ะเดี๋ยวจะภาวนาบทนั่นเดี๋ยวจะภาวนาบทนี้เดี๋ยวจะพิจารณาอย่างนั้นเดี๋ยวจะพิจารณาอย่างนี้ถ้าอารมณ์มันแย่งกันอย่างนี้แล้วการบรรลุมาผลมันจะช้าทำให้มันทรงตัวเรียงตามลำดับการเรียงตามลำดับก็วัดกันมาตั้งแต่หนึ่งจับอนาปานุสติกกรรมฐาน ขั้วกับพุทธานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นก็จิตทรงพมีหานตีจับกายเตานุสติมรณานุสติอุปสมานุสติและอริยสัจว่าจันมาตานํนดับให้จิตประทรงตัวท่านเดียงไว้ไปยังไงนะผมขอยอนอีกนิด ท่านบอกว่าท่านสั่งไหว้ทาตามลําดับเพราะจิตเรามันยุ่งองค์ภรนา่านําดับไม่เป็นเรื่องท่านบอกว่าแล้วก็เพ่งสังโยชน์เขา้าเมื่อองค์ภรนา่านําดับมาแล้วจิตจุดให้เพ่งสังโยชน์คือจับสังโยชน์สิบวัดดูว่าเวลานี้สังโยชน์สิทการเราตัดตัวไหนไปได้แล้วบ้าง ที่ตัดได้แล้วมันทรงตัวไหมถ้ามันไม่ทรงตัวแสดงว่าเราตัดไม่ได้จริงถ้าส่วนใดที่ทรงตัวอยู่อันนั้นได้จริงนี่จาว่าอย่างนี้ไงจำไว้ให้ดีนะว่าสัชน์สิบรายการนี้ต้องกําหนดไว้เสมอพิจารณาไว้เสมอว่าจิตอของเราสามารถชนะมันจุดไหนได้แล้ว มันตัดต่อไปรู้ว่าได้เขียนไว้ว่าเวลาเช้ามืดนี่ไปแล้ววิทย์สี่นาฬิกาผ่านไปแล้วนี่ถ้าเป็นเลือกเวลาไหนก็ไม่ทราบเช้ามืดเวลาสามนาฬิกาก็งงเงียงงเงยขึ้นมาอีกเป็นนั้นว่าคุณจะนอนประมาณสี่ชั่วโมงแต่การนอนด้วยพิญญาพระสมาบัติหรือการนอนด้วยสมาบัติหรือการนอนด้วยการทรงสมาธิ ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวก็ดีกว่าการนอนธรรมดาแปดชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็มีความอิ่มขึ้นมาก็ไม่รอแล้วในเรื่องล้างหน้าไม่มีมันเสียเวลานอกจากจะปูดอุจาระประสัสสาวะนั่นถึงจะไปตื่นขึ้นมาปรับใจมันจับคำภาวนาพิจารณาอารมณ์ติดสังโยชน ก็มีความรู้สึกตัวมารู้สึกว่าใจมันยังเจรณาสังยุอยังฟังยชน์อยู่นี่การนอนหลับไปด้วยกําลังเขาสมาธิมันเป็นอย่างนี้เวลาหลับมันก็ทํามันเองด้วยแต่เราไม่รู้สึกพอตื่นขึ้มารู้สึกตัวใกล้หลับใกล้ตื่นรู้สึกเ็ตือนไม่น้อยก็ตื่นไม่เต็มตัวเครื่องหลับเครื่องตื่น จิตจับพิจนารณาสัญญกดีก็ทําต่อไปฉันบอกตอนนี้ดีมากตอนเช้าม,มืดเีีอยรมแน่นสนิทคิดเชื่อสัญญยกทุกตัวรู้สึกว่าไม่มีจิตเกาะมันสลายหายไปเหมือนทุลีที่ปราศจากการแปดเปื้อนในภาชนะในขณะนั้นเองก็ปรากฏว่าปรากฏก็มีฉับปัญรงังสีรัศมีประการพวยพุย่พงมาจากาฟ้าฟา สว่างจ้าทั้งหกสีถ้าปรายกฏว่ามีพระโรคประโชงองค์สมเด็จประมหามุนีปรายกฏชัดทรงแย้มพระโอดน,น้อยอย่างที่รัชนีบันทึกไว้น่ะถูกแล้วลพระพุทธเจ้าทรงแย้มน,น้อยไม่เห็นในฝันไม่เหมือนพวกเราฝันสามิบสองสี่ดีไม่ดี หัวเราะถ้าเห็นฟันทังสามที่หกซี่ก็มีคือมันดิ้งไก่ก็ไมนได้ดิ้งไก่ก็ดิ้งใหญ่มันมันผสมแาสาังเข้ามาก็กลายเป็นฟันสาที่หกซี่ของท่านยิ้มน้อยๆรู้สึกว่ายิ้มยิ้มนิดๆยแย้มๆระอดเราม่เลยเขาไม่ได้ยิ้มแค่ยแย้มๆระอดแต่ไม่เห็นลายฟันเมื่อองค์สมเด็จพระจิตามพระวิชิตมานทรงสังพระองค์ชัด สมเด็จพระุทรส,ว,สวัยก็ได้มีพระพุทธดีกาว่าสัมภเกสีเธอพร้อมไปได้วยอะอไรมักทั้งสองแล้วนะอะริยมักทั้งสองแล้วนะอริยมักทั้งสอง่หมายถึงอะไรนะท่านบอกว่าอันนี้ท่าบนบรรเทาบันทึกไะบอกทั่นแก้สงสัยว่านี่เป็นผลของเอกับพิชี เอกวิชีนี่ก็หมายถึงว่าระโซดาบันมีสามขั้นสต,ตัดจะตรงโคลังโคละเอกวิชีระหว,ว่างนี้เธอเป็นเอกวิชีแล้วและก็กําลังเสวยผลของเอกวิชีสําหรับผลของเอกวิชีนี้จะต้องรักษาผลนี้ไปอีกสามวันท่านฟังมาตอนตอน้นท่านคงจะเข้าใจว่าเอกวิชีนั้นท่านผลนี้ท่านได้มากี่วัน ท่านวันนั้นบอกพายในเจ็ดวันใช่ไหมว่าห้าวันนี้จะนี้ไปห้าที่วันเธอที่ห้าวันเธอจะเข้าเอกวิชีพอเข้าเอกวิชีแล้วต้องรักษาผลเอกวิชีไปอีกสามวันนับตั้งแต่นี้ไปคือวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่บหกวันที่ยี่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก เธอจริงจะเต็มกำลังผลของเองกวพชีเนี่ยสองตัวู่เพียงแค่สามมนเอกวิชีเป็นนั้นว่าเข้าใจกันแล้วนะเล่าสู่กันฟังอธิบายมากสิเวลาเรื่องของทัานยาวอยู่ถ้ามาทึกว่าวันที่ยี่ห้ากันดาคมสองพันห้ารอยหกวันนี้มีอาการประหลาดมากตอนเช้าทำ เริ่มทำกรรมาฐานชันข้าวเสร็จเข้าห้องจับอาร,รมณ์กรรมฐานเอาจิตเข้าอภิญญาพระสมาบัติใช้เวลาผ่านไปเป็นสิบนาทีแต่ข้าวอภิญญาพระสมาบัติปั๊บก็เข้ากันเลยทรงตัวเด่ง,ดงมีคนมาเคาะประตูเคาะประตูเรียกแต่เคาะเบาๆเฉยเื่อเคาะดังๆก็เลยต้องลุกไป ต้องวางอารมณ์ส่งอารมณ์ไว้เพียงแค่ปรมฌชานพอเปิดออกไปก็เปิดพบพระท่านผูหนึ่งที่กำมีกำลังมีเรื่องมีราวฟ้องล้องกันอยู่ก็คุยกันท่านให้ทัศนาขอสมควรท่านคุยอยู่ประมาณสามสิบนาทีท่งนเวลากลับลากลับจะขยับเข้าห้องก็มีญาติโยมมาอีกแล้วก็คุยกับท่านเป็นนว่าตอนเช้านี้ รู้สึกว่ามีผลน,น้อยไปหน่อยก็แขกไม่ว่างแต่ในขณะที่คุยอยู่กับแขกจิกตก็ทรงอยู่สองระยะคืออุปจารสมาธิบ้างปฐมชฌานบ้างขณะใด,ดที่แขกพูดใช้าอารอมณ์ปฐมชฌานขณะใด,ดที่จะคุยกับแขกใชาอารมณ์อ,อุปจารสมาธิ ฉันบอกว่าอาศัยที่การเวลาผ่านไปทําได้น้อยเกินไปก็มงไม่ค่อยม,มีความสมบายใจนักแต่พอแขกผ่านไปก็เริ่มทําใหม่อารมณ์ใจโปร่งใจน่โปร่ปงดีมากนี่อารมณ์มนสุขถึงแม้ว่าใครที่มาคุยใครก็าัง่ขัดคอก็ไม่มีอารมณ์กระทบก,กระทั่งมันโปร่งมีส,มสมบายอารมณ์เย็นเย็นมีความสุขคล้ายๆกันนั่งดูวิพพาน ในขณะนั้นมาแขกไปแล้วก็เห็นองค์สมเด็จพระพิชิตามานแล้วก็บรรดาพระราเนั่งหลายที่นิพพานไปแล้วมากมายพร้อมทั้งเทวดาระกรมมากันเยอะเต็มไปหมดทั่วจักรวาลเต็มจักรวาลมอยมองไปทางไหนก็เห็นเต็มทึบตับไม่มีจุดว่า <c> ง <oughs> สมเด็จพระพิชิตามารนทรงแต่รัสว่าจงทังมิปัสนา ท้า่างั้นนให้ทำให้ประสนาขณะที่ทำให้ประสนาคือจับอริยสัจพอจับอริยสัจแล้วก็มาจับสังโยชน์มาเทียบกับอริยสัจแล้วก็มาตัดถ้าใช่รมตัดอวิชชาคือฉันทะกับราคะทาอย่างนี้มีจิตทรงตัวดีมีความสบายมีความโปร่ง นั่นก็มีเสียงบอกว่าเวลานี้เธอมันเหลือแต่มานานุัยเท่านั้นรู้จักไหมรู้จักมานานุสอ่ะเพราะว่ามานะที่เป็นอนุสความไม่ไอ้ตัวมานะนะี่ยมีนิดนิดใ้ตัวมานะน่ยมันมีนิดนิดหน่อยหน่อยการเทตัวเทต้นแต้วาเหลือแต่มานานุายัยกับอะไรอีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้ตามบัญชีของท่านนะ จะไม่ได้ได้เสียงเท่านั้นแล้วจิตโรดสบายต่อมาปรากฏนิดิดเห็นคนถือมีดมาสองเล่มขาโยนให้เราเล่มหนึ่งแล้วเขาก็าไว้เล่มหนึ่งเขาบอกว่าลุกขึ้นมาสู้กันถ้าเก่งจริงคือเชิญลุกขึ้นมาสู้กันแต่เบันทุนท่านบอ,าาบอกว่าเราบอกเขาว่าเราไม่เอา เมื่อเขาอยากจะฟังก็ตามใจเชิญเขบอกว่าเชิญทิ่คุณอยากจะฟังแขนฟังขาฟังคอฟังนอก็ตามใจเวลานี้จะไม่เอาไอ้ขั0นห้านี่ที่กลีดมาเต็มทีแล้วถ้าเธอต้องการช่วยสับให้มันพังเค่เดียวนี้ฉันจะได้มีความสุขพอพูดจบคุนั้นก็พูดว่าแล้วกันเราเสีเยท่าเสร็จแล้ว เราโดนพระรหัานเล่งงานแค่แล้วเนี่ยนี้เราในแย่จริงๆพระอุนีเรานึกว่าเป็นพระธรรมดาจะลองดูสักหน่อยที่แท้ก็กลายปาลเป็นพระหลานไปซะแล้วเลยเนี่ยเราผิดถนัดแต่อย่าลืมบาว่านิมิตอันนี้นะท่านท่านหลายถ้ามาเอิญไปพบเข้าจงทราบว่าแต่ไม่ทราบฉันก็ดีแต่แม้ถึงไม่จะทราบจะรู้ก็ไม่แน่นะัก เวลานั้นถ้าจิตเราไม่ดีจริงๆมันก็ช่างจะยุ่งๆเหมือนกันถ้ามีมีจกิงคนละเล่มฟันก็ฟันกันถ้าเราจะตายคนเดียวม,ามาันไม่สมควรเราอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ที่ท่านไม่คิดอย่างนั้นเพราะเวลานั้นอารมณ์ใจท่านโปร่งเขาบอกว่าเสียท่าเสร็จแล้วเรามาเจอพระอรหันต์คนแล้วตาบันทิกของท่าน่านบอกว่าเสียงเขาว่าอย่างนั้นแต่ว่ากําลังใจเขาเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นอย่างนั้น เราไม่เคยคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์เป็นเพียงความรู้สึกคิดไปถึงว่าไอ้ตัวเรานี้มันจะมีความดีสักเล็กน้อยหรือเปล่าก็หาไม่ชักสงสัยตัวเองว่าความดีที่เจริญสมถะกรรมฐา,านวิปัสสนากรรมฐา,านบุญทานที่ทำมาแล้วทั้งหมดมันยังอยู่บ้างหรือเปล่าแล้วมีอะไรหวั่นไหวตรงนั้นไหนบ้างไหม สังเกตด,ดูใจว่าเวลาที่เขาทาท่าใจเข้ามาฆ่าอารมณ์จิตมันหวั่นไหวมันเสียดายใจมันเสียดายร่างกายมันลำบากมานั่งนึกว่าคนนี้นี่เขาไม่ยู่เราดีไม่ดีเขาจะมาหลอกเราว่าเป็นพระอรหันต์เราเชื่อไม่ได้ถ้าถ้อยคําใดไม่เป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระจอมไตรปรมสาสดาจะเป็นใครก็ตามถ้ามาพูดเรายอมเชื่อไม่ได้ ดีไม่ดีจะกลายเป็นพยามมานมากแกล้งหาว่าเราเป็นพระอรหันต์แ้าเราก็จะทิ้งความดีไม่ปฏิบัติความดีต่อไปเราจะรับฟังท่านผู้เดียวคือองค์สมเด็จพระจอมไตรพรมศาสันดาหเท่านั้น,นพระองค์สมเด็จพระพกเกวันก็มาได้บอกนี่ว่าเราจะเป็นอรหันต์ในวันนี้เพื่อน่เนนพียงว่าจะทรงเอกวิชีไปอสามวันคือยี่สิบห้าี่สบหกยี่เจ ต่อมาท่านบันทึกว่า27กรกฎาคม2506เวลาเช้าเดินทางไปนครสวรรค์กับพระที่เขาแต่งตั้งมาเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอ่เขาเอาชื่อเลยเพราะนี้ท่านพระไม่รพระพระพระแปลกแปลไปนน้นั่งขณะที่เดินปานทางทางไปกับท่านแค่ตามมาก็ดีวันนี้แล้วสืกวอก็ออกมก ท่านบอกว่าอารมณ์มีความผ่องใสเป็นกรณีพิเศษนั่งรถไปลมมันโชยมาใจสบายอารมณ์ผ่องใสใครเขาจะคุยกันยังไงก็ไม่ได้สนใจแต่ก็ถามก็ไม่พูดกับเขาแต่เขาไม่ถามใจก็สบายเวลานี้ใช้วิปัสสนาญาณตัดปัญญขันเป็นอารมณ์ ไม่มีความรู้สึกว่าขันห้าของเราขันห้าของเขาขันห้าของใครมันเป็นตัวเป็นตนมองแล้วมันมีสภาพเหมือนอากาศธาตุถ้าจะไปดูเวลาที่มันรวมตัวความรู้สึกรวมตัวเห็นมันเหมืนคล้ายๆสูนนักเนา่าไม่มีความ,มยินไม่มีเย,ยื่อไม่มีใหญเพงกล่าวว่าวันนี้มีความสุขที่สดในชีวิต ซึ่งไม่เคยมีในายก่อนมันเป็นความสุขเยือกเย็นเมียรมเบาจัดว่าเป็นนิราไม่สุขครือสุขที่ไม่อิงอมิตรไม่อิงวัตถุไม่อิงสีสันวันณะไม่อิงอารมณ์ใดทั้งหมดมันสุขเพราะจิตมนุว่างเจ้าปาธนขันเมื่อกลับมาถึงวัดเวลาสิบสานาฬิกาเศษมาถึงแล้วก็เข้าห้อง แขกไม่มีเขาก็มาหาเขากลับไปหมดเข้าห้องเจริญสมาธิปรารบถึงจิตปรารบถึงจิตของคนว่านิมิตเปอ่อคืนนี้จิตเหลือแต่มานานุสัยก็จัดว่าเป็นพระอริยะบุคคลปานกลางคือเอกวิชีเต็มที่หรือว่านาคามีนี่สงสัยตัวเอง แต่เม่อคืนที่แล้วมาเองหรือเมื่อคืนเมื่ใหม่ๆทำไมเมื่อคืนที้ผ่านไปใหม่ๆเกิดมีกามารมณ์ขึ้นมานิดหนึ่งอารมณ์รู้สึกนิดหนึ่งแล้วก็ดับได้โดยฉับกันเลยเกิดความสงสัยว่าเราจะได้เป็นพระอริยะเอกวิชีแน่หรือไม่สงสัยตัวเองในความจริงเอกวิชีก็ยังมีใิการมาราคะ แต่มิตรนี้นิดหนึ่งท่านก็สงสัยตัวเองสิท่านบันทึกต่อไปว่าหรือว่าเป็นความคิดเลื่อนลอยอยากอาจจะกลายเป็นการคลั่งอารมณ์ไปก็ได้ก็เป็นไปได้แต่ความจริงแล้วเมื่อพิจารณาแล้วจิตขนาดนี้ดูมันว่าจะเกลียดผู้หญิงจริงๆเห็นสัมภาพสตรีทั้งหมดนั้นสกปรกสมมหาที่สะอาดไ่ได้ เพราะเป็นเป็นเชือก่อให้เกิดราคะและตัณหาเมื่อเจริญสมาธิก็เกิดอาการสงสัยในผลอยู่เวลานั้นได้พบองค์สมเด็จปทศพลโปรดมาให้โอวาดว่าโสดาบันนั้นเป็นพ้นได้สมาธิตั้งแต่ปฐมฌานถึงฌานสี่ เมื่อจิตมั่นแล้วมีปัญญาเล็กน้อยในการพิจารณาขันยังมีความหวั่นไหวหวั่นไหวอยู่ที่จำให้ดีนะว่าอารมณ์ของพระโสดาบันยังมีความหวั่นไหวอยู่มากท่านกล่าวท่านบอกมากกว่าความมั่นคงคือมีความหวั่นไหวมากกว่าความมั่นคงแต่ว่าสิ่งใดที่ได้แล้วไม่กลับถอยเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรยัย ถ้าเป็นทระว่กยกมีศีลห้าบริสุทธิ์เป็นพระก็มีศีลสองรอยี่สิบเจ็บริสุทธิ์แต่ถ้าว่ายังมีการร่วงอกุศลธรรมที่ไม่เป็นพทษอยู่มีรักมีร่วมรักมีบุตรมีโสดแต่ไม่ดา่าหรือไม่ทำร้ายอย่างหนักหมายความแล้วก็ยังมีความต้องการความร่ำรวยในทรัพย์ ติดในทรัพย์ที่ได้มาโดยชอบทำเป็นต้นเท่านทั้งหลายเวลาหมดไปแล้วประเดียวแค่เศษจ,จะหมดก็อขอยุตี่ไว้เพียงเท่านี้